สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง แหล่งกำเนิดแสงกันค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน น้องๆ ลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ ว่าถ้าโลกของเราไม่มีดวงอาทิตย์แล้ว จะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้น้องๆ คงพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เจมกำลังทำความสะอาดบ้านต้นไม้อยู่ค่ะน้องๆ ใช้เป็นที่ทดลองกิจกรรมสนุกๆมาหลายครั้งแล้ว ยังไม่เคยได้ลงมือทำความสะอาดอย่างจริงจังสักที ตอนนี้ห้องทดลองบนต้นไม้ก็เลยรกไปหมด
ฮ่า การทำความสะอาดเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันรกล่ะ เอ๊ะ นี่มันไฟฉายพิเศษที่ด็อกเตอร์ปีเตอร์ประดิษฐ์ให้เรานี่นา ได้มาตั้งนานแล้วยังไม่เคยลองใช้เลยแฮะ ตอนนั้นด็อกเตอร์บอกว่าเจ้าไฟฉายเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างด้วย มันคืออะไรนะ ลองกดเปิดดูดีกว่า นั่นสินะ ถ้าไม่มีแสง แค่จะเดินออกจากห้องทดลองเนี่ยก็คงลำบากน่าดู อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นอกจากมนุษย์และก็สัตว์แล้ว แสงมีความสำคัญต่อพืชด้วยหรือเปล่า อืม คิดคิดดูแล้ว แสงมีความสำคัญต่อทุกชีวิตบนโลกจริงๆด้วย ถึงแสงจะเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน แต่มันก็มีประโยชน์มากมายเลย เอาไว้คราวหน้าเรามาคุยเรื่องแสงกันอีกนะเจ้าไฟฉาย จะอยากรู้อะไรดีล่ะ แสงมันก็เหมือนเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอ แล้วอะไรคือข้อแตกต่างของแสงล่ะ อืม แบบเนี้ยแสดงว่าแสงสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใช่ไหม ว่าแต่เราใช้เกณฑ์อะไรมาแบ่งล่ะ เอ๊แสงพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่มีอยู่เองตามธรรมชาติอยู่แล้วนี่นา หมายความว่าแสงประเภทแรกคือแสงจากธรรมชาติ ด็อกเตอร์ประดิษฐ์ไฟฉายขึ้นมา พอกดเปิดก็มีแสงงั้นเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ แสงประเภทที่สองก็คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง สรุปว่าแสงมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือแสงจากธรรมชาติ ประเภทที่สองคือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นสินะ อืม ถ้าอย่างนั้นเกณฑ์ที่เรานำมาจำแนกประเภทของแสงก็คือแหล่งกำเนิดแสงละเซ่
ร่วมด้วยช่วยคิด
รู้หรือไม่ว่าแหล่งกำเนิดแสงคืออะไร แหล่งกำเนิดแสงคือสิ่งที่ทำให้เกิดแสง ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องๆคงทราบกันแล้วนะคะ ว่าแสงจากแหล่งกำเนิดแสงแต่ละประเภทนั้นมีอะไรบ้าง เอ แต่เจ้ากบแสนซนนี่สิคะที่ไม่รู้ มันกำลังสงสัยใหญ่เลยค่ะ ว่าอะไรบ้างที่จัดอยู่ในประเภทแสงจากธรรมชาติ น้องๆกดปุ่มกิจกรรมเพื่อไปช่วยเจ้ากบหาคำตอบได้เลยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เรามาสรุปความรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันดีกว่าค่ะ แหล่งกำเนิดแสงมีสองประเภท คือ หนึ่ง แสงจากธรรมชาติ ตัวอย่างของแสงประเภทนี้ได้แก่ ดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย ฟ้าแลบ ปลาบางชนิด เช่นปลาแองเกลอร์ และเห็ดบางชนิด เช่นเห็ดเรืองแสงค่ะ และ สอง แสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ตัวอย่างของแสงประเภทนี้ได้แก่ หลอดไฟ ไฟฉาย เทียนไข กองไฟ และแสงเลเซอร์ค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ตอนนี้คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ และก่อนจะจบคาบเรียนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แสงคืออะไร พลังงานรูปหนึ่งช่วยให้มนุษย์ทำกิจกรรมต่างๆได้ แหล่งกำเนิดพลังงานหลายๆชนิด รังสีที่ได้จากดวงจันทร์ ธรรมชาติอย่างหนึ่ง
เก่งมากครับ
แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร บริเวณที่มีแสง บริเวณที่ได้รับแสง สิ่งที่ทำให้เกิดแสง วัตถุที่แสงเดินทางผ่าน
เก่งมากครับ
ข้อใดคือแสงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเดียวกันทั้งหมด ดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย ดวงจันทร์ ไฟฉาย เทียนไข หลอดไฟ ดวงจันทร์ ดวงดาว ตะเกียง หิ่งห้อย ดาวฤกษ์ ปลาไหลไฟฟ้า
ใช่แล้วครับ
ข้อใดไม่ใช่วัตถุที่มีแสงสว่างในตนเอง หิ่งห้อย ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หลอดไฟฟ้า
เยี่ยมไปเลยครับ
ปรากฏการณ์ใดสามารถใช้อธิบายได้ว่าแสงเดินทางได้เร็วกว่าเสียง เห็นฟ้าแลบก่อนได้ยินฟ้าร้อง รู้สึกร้อนทันทีที่ออกไปยืนกลางแดด ตากผ้ากลางแดดแห้งเร็วกว่าในที่ร่ม จรวดปล่อยเปลวไฟตรงด้านท้ายเสมอ ตอบถูก แสงคือพลังงานรูปหนึ่งค่ะ โดยพลังงานหมายถึงความสามารถในการทำงาน พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีรูป ไม่มีน้ำหนัก และไม่ต้องการที่อยู่ เป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ แหล่งกำเนิดแสงคือ สิ่งที่ทำให้เกิดแสง เราสามารถจำแนกแหล่งกำเนิดแสงได้ออกเป็นสองประเภท คือแสงจากธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ไฟฉาย เทียนไข หลอดไฟ เป็นแสงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเดียวกันทั้งหมด คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ดวงจันทร์เป็นวัตถุบนท้องฟ้าที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ที่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ก็เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ส่องไปกระทบ การเห็นฟ้าแลบก่อนได้ยินฟ้าร้อง เป็นปรากฏการณ์ที่สามารถใช้อธิบายได้ว่า แสงเดินทางได้เร็วมาก ทำให้เราสรุปได้ว่า แสงสามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงอีกด้วยค่ะ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนในวันนี้แล้วนะคะน้องๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ เราก็ได้รู้แล้วว่าแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะสองแบบนะคะ ก็คือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ กับแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะสำหรับใบงานค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยระบายสีรูปที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นหรือมนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยมีความหมายเดียวกันนะ มีความหมายเดียวกัน ก็คืออันไหนที่นักเรียนเห็นว่ามนุษย์เป็นคนสร้างหรือเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมา ให้ระบายสี ส่วนอันไหนที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ต้องระบายสีนะคะ ในใบงานแบบฝึกหัดที่หกค่ะ อ่ะ ตรงนี้เด็กผู้ชายเขาก็อธิบายด้วยว่าแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นเกิดจากมนุษย์เป็นคนผลิต ประดิษฐ์ขึ้นมา หรือเกิดจากมนุษย์ที่เป็นผู้กระทำอีกรอบหนึ่ง แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เกิดจากมนุษย์เป็นคนผลิต ประดิษฐ์ขึ้นมา หรือเกิดจากมนุษย์ที่เป็นผู้กระทำค่ะ อ่ะ เรามาดูภาพแรกค่ะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีเหลือง สีแดงใช่ไหมอ่ะ สัญญาณไฟจราจร มนุษย์เป็นคนประดิษฐ์หรือว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคะ อ่ะ สัญญาณไฟจราจรเนี่ย มนุษย์เป็นคนประดิษฐ์ประดิษฐ์ขึ้นมานะ ดังนั้นเราจะต้องระบายสีด้วย ต่อมาฟ้าแลบ ฟ้าแลบมนุษย์ประดิษฐ์หรือว่ามันเกิดขึ้นเองคะ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบบนท้องฟ้า มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ดังนั้นฟ้าแลบก็เป็นไงคะ ไม่ต้องระบายสีนะคะ อ่า ทีนี้ข้อต่อไปคุณครูจะพาอ่าน แต่คุณครูจะไม่เฉลยให้นะ ให้นักเรียนพิจารณาเองว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นหรือเปล่า หรือมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้ามนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นให้นักเรียนระบายสี แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นักเรียนไม่ต้องระบายสีนะคะ จอโทรทัศน์ค่ะ จอโทรทัศน์อ่า อันนี้พาอ่านเนาะ บางคนอาจจะอ่านยังไม่คล่องนะ ข้อต่อมาอ่านว่า ไฟแช็ก ไฟแช็กที่เอาไว้จุดไฟนั่นเองค่ะ อ่า ข้อต่อมาอ่านว่า หิ่งห้อย หิ่งห้อยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ บินได้นะคะ ตอนกลางคืนเราจะเห็นแสงไฟ ต่อมาค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ค่ะ ข้อต่อมา สักครู่นะคะ ข้อต่อมา กลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวนายพรานก็คือมันจะมีดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง ดาวฤกษ์เรียงตัวกันบนท้องฟ้า แล้วมนุษย์ก็จินตนาการว่ามันเรียงตัวกันเป็นรูปนายพราน เขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่ากลุ่มดาวนายพรานนั่นเองค่ะ ต่อมาไฟสปอตไลท์ ไฟสปอตไลท์ ไฟสปอตไฟสปอตไลท์เนี่ยจะติดนะคะอยู่ตาม สนามกีฬาเนาะเพื่อให้นักกีฬาได้ออกกำลังกายตอนกลางคืนหรือแข่งกีฬาตอนกลางคืนใครเคยดูบอลเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีหลอดไฟที่แบบสว่างมากนะคะ เปิดให้นักกีฬาฟุตบอลได้เตะกันแล้วก็คือไฟสปอตไลท์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะปลาไหลไฟฟ้าค่ะปลาไหลไฟฟ้าเป็นปลาไหลชนิดหนึ่งนะคะที่มันสามารถส่งกระแสไฟฟ้าผ่านทางผิวหนังได้ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่ามันเจอกับอันตรายมันก็จะส่งกระแสไฟฟ้าออกมาถ้าเกิดเราไปจับมันแล้วมันรู้สึกว่ามันอันตรายมันก็จะส่งกระแสไฟฟ้าออกมาแล้วมันก็จะช็อตเรานั่นเองนะคะ อันตรายถึงชีวิตเลย อ่ะนี่ก็คุณครูก็พาอ่านครบแล้วเนาะมีทั้งหมดเก้าข้อนะคะนักเรียนก็ลองพิจารณาดูว่าข้อไหนเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นหรือข้อไหนเป็นสิ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะก็ระบายสีเฉพาะแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นเนาะค่ะอันนี้ไม่ยากเลยใบงานนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็สวัสดีค่ะ